เจ้ารถ57ที่ได้ไปวิ่งออกทริป ที่ว่าเราไป เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนาวนะไปน้ำหนาวแข้งเนี่ยเป็นแข้งเดิมนะครับฝาซ้ายเป็น S4 นะครับแต่ว่าเราใช้เป็นของลิงนะข้อเหวี่ยงเดิมๆนะครับเปลี่ยนก้านฟอส LHK นะครับสลัก13นะครับแล้วก็ไม่ได้เจาะไม่ได้ล้อมไม่ได้ถ่วงแค่อัดเปลี่ยนแล้วก็ตั้งข้อเฉยๆนะครับส่วนลูกสูบเป็นลูกสูบ LHK เหมือนกันนะครับผมลูก57มิลหัวลูกสูบปาดหลบ CNC by 1 Micron นะครับขาดไม่ได้เลยสนับสนุนโดยล้อ S ตอมเป็นไงล้อคาร์บอนโคตรเท่ เห็นไหมครับ คาร์บอนนะนี่เห็นไหม ปั่นไปแล้วนะ แรงม้าอยู่ที่ 29.4 นะเห็นไหม torque อยู่ที่ 18.4 ถ้าคนดูรู้จะว่าเป็นรถ57มันจะประมาณนี้ โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสาวโลกทุกท่านวันนี้พบผมแล้วสจในวัน Infinity Bank นะครับผมวันนี้นี่เป็นไง ผมนี่ครับที่เดิม 78 ไร่ใกล้เขาเหลียงซานปกติมีแค่8ไร่ใช่ไหมวันนี้ซื้อเพิ่มเพราะมันดูรวยก็เลยนี่ครับที่เห็นข้างหลังนี่คือเป็นป่าเป็นนาข้าวแล้วก็ปลูกอ้อยนะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องทำไร่ทำสวนนะครับเฮ้ย มีตัวปะ เอาหน่อยไหม ล้อหนามซะด้วยดูแล้วน่าจะไว้เข้าป่านะวันนี้มาอยู่ผมเหมือนเดิมสจวันผมมารีวิวนี่ครับเจ้ารถ57ที่ได้ไปวิ่งออกทริป ที่ว่าเราไป เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนาวนะไปน้ำหนาวก็คันนี้ตอนนั้นเนี่ย ชุดสียังไม่เสร็จพี่ฟิวเนี่ยยังไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรให้ชุดสียังกองอยู่ก็เลยยืมชุดสีของ X จุนโปไปใส่ก่อนนะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เบาะตอนนั้นเราใส่เป็นซ้อน2เนาะเราใส่เป็นเบาะเดิมเพื่อได้ทำการเขาเรียกว่า run-in เครื่องยนต์นะครับก็เลยใส่เบาะใหญ่ไปเพราะซ้อน2เลยคือแบกน้ำหนักคือขี่ให้ติดโหลดเต็มที่นะครับแล้วก็ส่วนช่วงล่างก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมวันนี้ก็จะมาแจกทรงนะสำหรับใครที่ชอบรถทรงนี้ที่เป็นรถ57นะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายเครื่องยนต์ให้ฟังก่อนแล้วเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยมาดูแข้งใกล้ๆแข้งเนี่ยเป็นแข้งเดิมนะครับฝาซ้ายเป็น S4 นะครับแต่ว่าเราใช้เป็นของลิงนะเพราะว่าผมใส่เป็นชุดคลัตช์ billet ลิงใช่ไหมฝาคลัตช์ billet ฝาจานไฟ billet แล้วมันเหลือของลิงผมก็เลยถอดมาใส่คันนี้ว่ามันดูแบบมันดูสวยดีก็เลยมันเรียบๆตาเนาะก็เลยมาใส่เอาง่ายๆคือระบบไฟคันนี้เป็น S4 หมดเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับแข้งเนี่ยเป็นแข้งปกตินะครับข้อเหวี่ยงผมจะแจกทรงเครื่องยนต์เลยข้อเหวี่ยงเดิมๆนะครับเปลี่ยนก้านฟอส LHK นะครับสลัก13นะครับแล้วก็ไม่ได้เจาะไม่ได้ล้อมไม่ได้ถ่วงแค่อัดเปลี่ยนแล้วก็ตั้งข้อเฉยๆนะครับส่วนลูกสูบเป็นลูกสูบ LHK เหมือนกันนะครับผมลูก 57 มิลหัวลูกสูบปาดหลบ CNC by 1 Micron นะครับแล้วก็มีแค่นี้ลูกสูบเสื้อสูบเป็นเสื้อสูบของเราเองนะครับเป็นเสื้อสูบเซรามิกใครอยากได้เสื้อสูบเซรามิกลูก 57 เนี่ยก็คือสามารถสั่งเราได้เสื้อสูบเซรามิกเนี่ยที่มีเข้ามามันจะมี 57 59 แล้วก็ 66 มีอยู่ประมาณ 3 ไซส์นะครับส่วนฝาสูบเนี่ยเป็นฝาสูบจากทางพวกเราเองเลยเหมือนกันฝาสูบกัด port IDA เสียนะครับแล้วก็ทำ chamber เบ้าฝาด้วยฝานะผมบอกเลยถ้าใครดูคลิปนี้แล้วติดต่อผมมานะครับฝารวมกัด port นะฟังนะกัด port กับทำเบ้าฝานะครับเอาไป 5,500 พอนะครับเอาไป 5,500 พอแล้วก็ camshaft 1 Micron ก็ 1,290 นะครับก็แต่ถ้าตอนนี้ใครไปกดในแอปดำนะรู้สึกว่าจะเหลือ 900 มั้ง เขามีเป็น flash sale เป็นโปรโมชั่นอะไรของเขาไม่รู้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ครับ ให้ดู ปั๊มติ๊ก ใช้เป็นปั๊มติ๊ก 1 Micron แต่มันอยู่ข้างในนะก็ปั๊มติ๊กของเราได้ test ทดสอบแล้วว่าจบดูอันนี้ใส่ regulate ให้ดูแรงดันเลยปั๊บ เห็นไหม ปั๊บ ปั๊บ ผมตั้งไว้แค่นี้นะครับปั๊บติดเครื่องให้ดู มันจะขึ้นไหมติดเครื่อง ประมาณนี้ผมใช้อยู่ประมาณนี้ หลายๆคนบอกว่าถ้าสมมติว่าเราบีบให้มันเป็น3 บาร์3 บาร์ครึ่งได้ไหมผมบอกเลยว่าได้แต่ที่ทำไมผมถึงใช้บาร์น้อยแล้วใช้ปั๊มแรงดันเยอะผมต้องการไม่ให้น้ำมันเนี่ยมันไปอัดที่หัวฉีดมากแล้วมันจะทำให้หัวฉีดเบลอนะครับเพราะถ้าเราเพิ่มแรงดันมันไปเยอะมากแล้วมันก็ฉีดเท่าเดิมอ่ะไม่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้นเราขอแค่ค่า flow น้ำมันเนี่ยที่มันไหลเวียนเพียงพอก็พอแล้วเพราะมันลูกเล็กนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับคันนี้เป็นกล่อง API นี่ กล่อง API จูน by สจใครที่จะมาติดตั้งกล่องแล้วมาจูนที่บริษัทเราก็มาได้นะครับ ปกติมาในเรื่องของฝั่งนี้นะครับในเรื่องของฝั่งนี้นี่ ให้ดูฝั่งนี้ นี่ ตอนนี้นะครับก็ท่อเราใช้เป็นท่อของพี่แดงสาย4นะครับท่อของพี่แดงสาย4นี่เพราะว่าท่อใบนี้เป็นท่อข้อมูลเมื่อ4 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ผมจะมาอัปเกรดเปลี่ยนท่อแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ารถเราเนี่ย มันเครื่องยนต์เนี่ยมันพัฒนาท่อก็ต้องพัฒนาตามทีเนี้ยอย่างผมกับพี่แดงเนี่ยอยู่ไกลกันมากพี่แดงกับผมเนี่ยห่างกันประมาณ400กว่าโลผมจะเที่ยวรถไปกลับเพื่อตีท่อก็ไม่ไหวทีเนี้ยผมก็เลยขอให้น้าผู้ใหญ่ช่วยนะครับก็คือนี่ครับ คนนี้เลย ขี้มาดมาก น้าผู้ใหญ่ พี่ฟางส่งเต้ง หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าแกอยู่กับเราโอ้โห
ใช่ เว้ยแต่หลายคนไม่รู้จักคำว่าโซกเต้งอ่ะ
อ๋อคำว่าส่งเต้งคืออะไรครับ
เตะรองเท้าครับ
ส้นตีน <laughs> พี่ฟางส้นตีนนะครับก็เอางี้ไหนๆก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยคือสอบถามกันมาเยอะว่าเอ้ย เราเนี่ยอยู่กับพี่ฟางคือต้องบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมาโอ้จะปีแล้วมั้ง ใช่แล้วก็ท่อรถแข่งนี่ที่ทำไปรอบนี้จบเลยนะท่อรถแข่งไม่ได้แก้เลย คือจบเลยไออวตารอ่ะเดี๋ยวจะเอามา ปรับจูนแก้ไขแล้วก็ในเรื่องของอะไรทศเนี่ยมันไม่แตกแล้ว จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอามาไล่ต่อสานฝันหน่อยตามหาเลขตัวเดียวเหมือนเขาหน่อยว่า เลข9เลขอะไรอ่ะเผื่อรถเราจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ ที่ซ้อมไว้ก็มีทรงอยู่นะ มีทรงอยู่นะแต่ก็ไอตัวนี้ไม่พูดเยอะนะ ว่ามันประมาณว่าคือตอนซ้อมอ่ะยิ้มแย้มแต่พอไปอยู่หน้าเส้นจริงมันโลกไงนะ ก็พี่ฟางเนี่ยหลายๆคนถามว่าเฮ้ย ไอแบรนด์ท่อเนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ย ถ้าเอาลึกๆแล้วเนี่ย พูดสั้นๆง่ายๆไม่อยากเท้าความยาวก็คือเป็นญาติกันหมด จริงไหม
ครับผม
ทางสายเลือดนะครับ เป็นญาติกันหมดนะครับแบรนด์พี่กู
ครับ
พี่แดง พี่ฟาง NB Shop เป็นเครือญาติเดียวกัน เป็นเครือญาติเดียวกันแต่ว่าก็เหมือนว่าต่างคนก็ต่างแบบออกมาทำเองนะครับก็เหมือนว่าอย่างผมเนี่ยทำอันนี้อยู่ Heartbeat อยู่กับผมสุดท้ายณวันใดวันหนึ่งที่ Heartbeat ต้องออกไปเติบโต Heartbeat ก็สามารถไปทำได้ในแบรนด์ตัวเองอะไรประมาณนี้ทุกคนต่างล้วนแล้วต้องมีทางเดินการเจริญเติบโตเป็นของตัวเองเนาะ ก็วันนี้เราก็มาฝากผีฝากไข่ไว้กับพี่ฟางนะครับดูรูคันนี้ ขาดไม่ได้เลยสนับสนุนโดยล้อเอสตองเป็นไงล้อคาร์บอนโคตรเท่ เห็นไหมครับ คาร์บอนนะรถคันนี้ใส่ล้อแล้วแรงเลยนะ นี่แล้วก็แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์ที่ใช้อยู่ 1MICRON 100% แต่รถคันนี้เป็นคลัตช์มือนะเพราะว่ากติกาที่จะไป น้ำตกเจ็ดสอน้อยเนี่ยก็คือ ขอแค่เป็นชักเดิม ข้อเดิม ลูก57นอกนั้น open หมดนะครับก็คือง่ายๆ57ชักเดิมนอกนั้นก็แล้วแต่มึงจะใส่มาฝาสูบก็ได้4วาล์วอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่จะใส่มาเรือนจะใส่อะไรมาก็ได้นะครับก็ฝากกันไว้เดี๋ยวผมจะอัปเกรดถ้อยเสียแล้วเดี๋ยวผมจะมาส่งแรงม้าให้ดูเอาดูแรงม้าเดิมก่อนไหมที่ปั่นไว้ เดี๋ยวจะว่าคุยอีกอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู แรงม้าเดิมที่ปั่นไว้นะก่อนที่จะ test รถให้คนดูนะก็คือรถคันนี้นี่เห็นไหม ปั่นไปแล้วนะ แรงม้าอยู่ที่ 29.4 นะเห็นไหมtorque อยู่ที่ 18.4 ถ้าคนดูรู้จะว่าเป็นรถ57มันจะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคลิปเสียงที่ปั่นด้วยเดี๋ยวจะว่าโม้นี่คลิปเสียง นี่ให้ดูแรงม้า เดี๋ยวว่าโม้ เดี๋ยวจะว่าโม้ก็ มีคลิปทุกอย่างชัดเจนนะครับก็ใครอยากได้พวกชุดฝาสูบ camshaft หัวลูกสูบเสื้อสูบที่แบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยคือประกอบไปคือแรงเลยก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะตัวเลขสำคัญเสมอทีนี้ทุกคนก็อยากได้ยินเสียงใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ปั๊บอันนี้เป็นเสียงท่อพี่แดงนะเดี๋ยวมาฟังว่าเสียงตอนรถให้พี่ฟางทำท่อแล้วเสียงจะต่างกันไหมเพราะว่าเครื่องยนต์มันอัปเกรดฟัง รอบเครื่องยนต์เท่าไหร่คันนี้
มี12,000 53,000อ่ะ
ประมาณนั้น ตานิ้วนะตานิ้ว ประมาณนี้ อันเนี้ยมันเป็นท่อ2วาล์ว มันเป็นท่อ2วาล์วเราเอามาใส่ก่อนมันไม่ได้มันต้องเป็น4วาล์วเดี๋ยวรอดูท่อ NB Shop อ่ะ ขนาดเขียวอีม้ายังมากับ2ตัวเอาแค่นี้เหรอเอารอบสักประมาณ 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 ถึง 10,000 แล้วกัน อันนี้ 8,000 ถึง 10,000 8,000 ถึง 12,000 ถึงไหมวะ ประมาณ 10,000 ป่ะ รอบตัดเลย 12,500 13,000 ไงอ่ะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวออกตัวให้ดูดีกว่า ไม่จะด่าวะ โอ้ ไม่ไหววะเบียดมึงมาขับด้วย ไม่ไหววะ เฮ้ยเหมือนคลัตช์มันจะไอ้นี่วะ เหมือนน้ำมันมันก็เยอะขาดเลย เอาเลยปะล่ะ เฮ้ย เบียดคลัตช์หาย
ฮะ
คลัตช์หาย
ลืมคำหรือเปล่า
ไม่ลืมเนี่ย คลัตช์หาย คลัตช์หาย พี่อะคลัตช์เป็นไรอะ เฮ้ย อาการเหมือนไอ้นี่เลยอะ อาการเหมือนชามคลัตช์แตกเลยอะ เนี่ยชามคลัตช์อยู่เนี่ย อาการเหมือนชามคลัตช์แตกเลยอะ เวลาเราใช้รอบเยอะๆขี่อะ คนดูครับ mission fail มันจบลงแล้ว เบิ้ลได้อย่างเดียว แข่งเบิ้ลกับกูไม่ได้ ไม่ได้แล้ว คลัตช์หาย
ขัดหาย
มันกำมีเอามึงลองกำดูมันกำมีนะ ดูลองกำดู
นะกับมีนะ
กำมีไหม
มีเนี่ย
มันเหมือนรังคลัตช์แตกอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ
ไม่มีคัดแล้ว
มันคลัตช์แตกอ่ะ เคยเห็นไอ้นี่ปะ เสาอ่ะเสาที่มันเสาที่มันใส่คลัตช์อ่ะเหมือนมันแตกอ่ะ เฮ้ย จบเลย มันดู
เดี๋ยว
ใครประกอบคลัตช์
พี่
มึงไงประกอบ ไอ้ควาย
เดี๋ยวท่อเสร็จเดี๋ยวเทสให้ดู
โอเคงั้นถ้างั้นรอท่อเสร็จก็วันนี้ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้กับพี่ฟางโต้งเต้งด้วยนะครับก็ หลายๆคนก็สั่งรู้แล้วว่าตอนนี้รถที่บ้านเราทั้งบ้านเลย ใช้ท่อ NV Shop หมดไม่ว่าจะเป็นรถทางเรียบรถขี่แว้นรถขี่ทิปรถเข้าป่าหรือแม้กระทั่งรถแข่ง
ทุกสายนะไม่ว่าจะเป็น
ทุกสาย
โอ้เยอะบิ๊กไบค์รถเล็กมอไซค์สายพานทุกอย่าง
ใช่แม้กระทั่งรถไถเครื่องบิน เป็นเรือดำน้ำ
นี
กำลังมาตี่ท่อ
ดูท่อกันนี้
อันนั้นที่
ท่อ NV แน่นอน
ใช่ที่เห็นอยู่คือท่อ NV เป็นท่อยกสูงไว้หลบน้ำท่วม ทำได้หมดก็หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแล้วก็มาสั่งท่อที่พี่ฟางอยู่แล้วก็ติดต่อ Facebook ได้เนาะ Facebook ฟางส่งเต้งขึ้นให้แกแล้วกันตีส่งเต้งนะครับก็2คนสามารถสั่งท่อได้หรือว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มอะไรหลายๆอย่างก็ลองไปติดตาม แบรนด์ NV Shop กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็มอด คัดมอดว่าจะออกตัวเมื่อกี้นี่กูไม่ได้ปล่อยคัดนะที่มันพุ่งออกไปอ่ะ มันเหมือนกำอยู่ดีๆแล้วอะไรมันหลุดอ่ะแล้วมันบวดออกไปเลยอ่ะ ขนาด คัดอยู่หรือเปล่าไม่รู้ขนาดกำคัดรถยังเคลื่อนอ่ะ คัดมันอยู่ดีเกินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไป สวัสดีครับ แก้ได้ล่ะเมื่อกี้แอบลื้อดูแล้ว บูทกลางระหว่างคัดล็อก รถไม่ยอม run-in ก่อนน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นไปแวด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 กูบอกแล้วใช่ไหมว่าบิดทำไมไปออกไปบิดทำไมเมื่อกี้ มือบอล ไป
ที่ไหนที่ยังจะร้องพี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าที่เรามาหลอกไม่ใช่คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันท้องอ้าวบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวิ่งรักเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วน้ำตาอีกอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องก็บอกพี่ว่าพี่แม่งโคตรเท่ พี่ออกตัวมันโคตร